คุณรู้สึกเห็นคุณค่าขอบคุณและซาบซึ้งใจกับสิ่งต่างๆในชีวิตที่คุณมีอยู่แล้วไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนคนจะเติบโตขึ้นมาได้หรือว่าเงินก้อนใหญ่จะเข้ามาหาเรามากขึ้นได้มันมาได้เมื่อเรารู้จักการเริ่มเห็นคุณค่าตั้งแต่สิ่งเล็กๆก่อนพอเราเห็นคุณค่าสิ่งเล็กๆเป็นมันจะค่อยๆเติบโตขึ้นมาถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มมีนิสัยของการเห็นคุณค่าและมีนิสัยของการขอบคุณและซาบซึ้งใจแม้มันจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆแต่มันพุ่งเข้ามามันเหมือนกับเอาน้ำมารดที่หัวใจมันชุ่มชื้นมันซาบซ่านเข้าไปในหัวใจเมื่อทุกครั้งที่ได้พูดถึงอะไรหรือคิดถึงอะไรที่เรามีอยู่แล้วที่เราได้มันมาแล้วแม้ว่ามันจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆแต่มันซาบซ่านเข้ามาในหัวใจอันนี้คือถูกเนี่ยคือสัญญาณที่คุณวางใจได้เลยสิ่งใดที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเงินหรืออะไรมันกำลังมาหาคุณแน่นอนคุณแค่ใจเย็นๆแล้วรู้ว่าตอนนี้คุณอยู่บนเส้นทางคุณขับรถมาถูกเส้นทางแล้ว